พม่า
กาน่า ประเทศกาน่า
เนี่ย
มันเป็นลูกกาน่า
โอ้ลูกครึ่งก็เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัย
สงสัยอีก
พ่อเป็นไผก่อนว่าหัน
พอเป็นการ
บ่แม่น พ่อเป็นไผก่อน
บิดา
จังว่าเจ้าบัดนี้พอมันเป็นบิดา
แม่ได้ล่ะ
แม่
มารดา
เข้าบอกน้ำซุ่มตามากเลย
You come from Ghana. My name is
ซีนะ
Sina. Sina. Sina, you come from Ghana. Sina, you มาเป็นหมอลำแล้ว you สิลำเป็นบ่
ได้หน่อยนึง
ได้หน่อยหนึ่งอาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ลอยคูณลอย
10 นิ้วนี้